สวัสดีค่ะ ติ๊ก mr.teem นะคะ วันนี้พาทุกคนไปเที่ยวไปชิมนะคะ กับแนวหน้าพาตะลอนนะคะ ในวันนี้นะคะเรามาตะลอนกันที่ร้าน Omakakai นั่นเองนะคะ ของพี่เอนรินดร ณ บางช้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ร้านแบบว่าสีสันน่ารักมากเลยนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวพูดถึงที่มาของชื่อร้านก่อนดีกว่า
เออ <laughs> คือจริงๆพี่เอ๋เป็นคนขี้เล่น ขี้เล่นมากชอบพูดคำผวนจนลูกบุญธรรมอ่ะไปสอบแล้วก็ทำข้อสอบผิดเพราะว่าจำคำขี้เล่นของเราไปอะไรเงี้ยทีนี้ช่วงนี้ที่แบบว่าช่วงหนึ่งโอมากาเสะเขาดังมากคุณติ๊กใครๆก็จะโอมากาเสะโอมากาเสะ <laughs> เราก็เลยแบบ คือพี่เอ๋ขายร้านเนี้ยมันจะเป็นไก่เป็น base ไข่ไก่หรือไก่ทั้งหลายเนี่ยเมนูจะเป็น
อืม
base เราก็เลยแบบงั้นก็เป็นโอมากาไก่แล้วกัน
ค่ะ โอมากะไก่เลยนะคะ
<laughs> ไม่ได้มี meaning อะไรเลย
ไก่กุ๊กกุ๊กเลยนะคะชื่อน่ารัก
ใช่ส่วนสีก็จะยึดสีไข่ไก่เป็นธีมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น เมนูของที่ร้านนะคะ ก็จะเด่นๆเลยก็จะเป็นไก่
ค่ะแต่จริงๆมีทุกเมนูค่ะมีหมูมีเนื้อก็มีแต่ว่าเยอะสุดน่ะจะเป็นไก่
ค่ะ เป็นไก่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เดินเข้าร้านมานะ จะมาสั่งกาแฟ แต่มองไม่เห็นเครื่องทำกาแฟ
<laughs> เครื่องเล็กอันนี้เป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้บนเครื่องบินชั้น First Class
โอ้โห
มันก็แบบเป็นกึ่ง professional กึ่ง home use ก็เลยมันจะไม่ใช่เครื่องใหญ่ๆค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่ากาแฟเนี่ยเป็นเมล็ดแบบพิเศษมาก
ใช่เป็นสายพันธุ์พระราชทานค่ะ
โอเค
พี่เอปีนดอยเทพเสด็จขึ้นไปเลือกเมล็ดกาแฟด้วยตัวเองค่ะ
อืมโอเค วันนี้หนูมาแต่เช้าเลย แล้วหนูก็หิวมาก
เช้ามาก
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูจะอยากกินอะไรที่แบบว่าที่อยากกินค่ะ
<laughs>
อย่างเช่นไข่เจียวน่ากินมาก ปีกไก่รมควัน
อันนี้สูตรพี่เอเองเลยปีกไก่ลมควันด้วยความที่พี่เอเป็นคนชอบกินอาหารลมควัน
ค่ะ
แล้วมันไม่ค่อยหากินได้ง่ายตามไหนก็ไม่มีก็เลยทำสูตรปีกไก่ลมควันขึ้นมา
อืม อื ม
เพราะชอบเราก็สั่งไม้ลมควันมาจากอเมริกาเลยเพื่อที่จะแบบ ให้มันได้ smoke อะได้กลิ่น smoke เวลาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าอาหารที่เราอยากกินวันนี้ทำยังไง
โอ้เข้าครัวครัวเล็กมากนะคะที่นี่ <laughs> ระวังจะเบียด
แต่ว่าเนี่ยเป็นไข่เจียวแบบในฝันเลยอยากกินนะคะแล้วก็
โอ้ไข่เจียวในฝัน <laughs> เดี๋ยวลองดูค่ะ
อันนี้มีด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก
มีค่ะ ก็คืออย่างที่บอกอะเน้นไก่เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ถ้าเด่นๆเลยคือถ้าเป็น signature ของที่นี่ ก็คือ หนังไก่กรอบกะเพรานรก
หนังไก่กรอบกะเพรานรก
คือเผ็ดมาก
เดี๋ยวนะหนังไก่กรอบก็อร่อยแล้วนะ
คือ ใช่
กะเพราก็อร่อยแล้วมันนรกคือมันต้องเผ็ดมาก
ค่ะ เผ็ดมาก บางคนก็แบบว่าพี่เอไม่เอาเผ็ดมากได้ไหมคะอะไรเงี้ยก็เราก็จะลดพริกลง
โอ้
เพียงแต่ว่าชื่อเมนูมันคือแบบกะเพรานรกหนังไก่กรอบโอเคพูดผิดสลับกันนิดนึง
อ่ะ
<laughs> กะเพรานรกหนังไก่กรอบ
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องมาลองกัน
แล้วก็ตอร์ติญ่าหน้าตั้ง
อุ้ยมันเป็นยังไงอะคะ
เราคือด้วยความที่พี่เอ๋ชอบทานอีเคสดิล่าผักโขม ใครที่ชอบทานผักโขมอบชีสนะคะ เจอเคสดิล่าผักโขมนี่ลืมผักโขมอบชีสไปเลย มันอร่อยมากแล้วด้วยความที่พอเคสดิล่ามันจะต้องใช้แป้งตอร์ติญ่าในการประกบ
อืม
พี่เอ๋ก็เลย อ้าวถ้าแป้งตอร์ติญ่าประกบงั้นเราก็ทำตอร์ติญ่าเป็นแบบแทนที่เราจะเป็นข้าวตังเพราะว่าร้านมันเป็นฟิวชั่นเนาะพี่ก็เลยบอกทางคุณช้างว่าพี่ช้างงั้นเราทำตอร์ติญ่าหน้าตั้งไหม
ข้าวตังหน้าตั้งแต่นี้เป็นตอร์ติญ่าหน้าตั้ง
เปลี่ยนจากข้าวตั้งเปลี่ยนจากข้าวตังเป็นตอร์ติญ่าก็ใช้เป็นตอร์ติญ่าหน้าตั้ง
โอ้โหเดี๋ยววันนี้มันต้องเต็มโต๊ะแน่เพราะมันน่ากินทุกอย่างค่ะ
ได้ <laughs> ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ เมนูแรกของเรานะคะมาแล้วแทน Omakakai นะนั่นคือไข่เจียวนั่นเองนะคะนี่เมื่อกี้เข้าไปดูในครัวนะ วันนี้นะคะเป็นเทปแรกของติ๊กนะคะสำหรับ แนวหน้าพาตะลอน
โอเคแนวหน้าพาตะลอน
นะ ทำให้รู้ว่าอะไรรู้ไหมพี่
ค่ะ
หนูต้องกลับไปซื้อกระทะใหม่ กระทะไม่เหมือนที่บ้านเลยอยากจะเจียวไข่ได้แบบเขาต้องใช้กระทะแบบเขาแบบร้านพี่เขานะคะถ้าเกิดว่าใครย้อนไปดูนะไปดูกระทะเขาเลยกระทะเขาแบบ
<laughs>
มัน
โอบอุ้มนะ
แบบ มันแบบสวยงามนะคะน้ำมันก็ต้องพอดีนะคะแล้วก็ต้อง
<laughs> ใช่
เริ่มด้วยร้อนจบด้วยร้อน
ขึ้นร้อนจบร้อน
กินเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเย็นนะคะ
เทคนิค ใช
อยาก่จะนี่ซูมได้ใช่ไหมใกล้ๆนะคะ
<laughs>
ทำเองไม่ได้อย่างนี้ ต้อง
ไข่เจียวเป็นอะไรที่ทำยากที่สุดแล้วค่ะพี่ติ๊ก
ใช่เราชอบไปกินไข่เจียวนอกบ้านเพราะว่ากินที่บ้าน
ในบ้านไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
จะบอกให้เลยนะเชฟดังๆเนี่ยทำอาหารเก่งๆเยอะมาก
แล้วแต่
แต่ตายที่ไข่เจียว ค่ะ
โรงแรมนะไปพักโรงแรมก็ต้องสั่งไข่เจียว
ตายไข่เจียว แล้วโรงแรมไข่เจียวจะมัน
มาร้านพี่ เอางี้กินเลยดีกว่า
โอเค นี่ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่ม ร้อนๆอร่อย
อร่อย ทำให้นึกถึงแบบเวลาตอนเช้าๆไปโรงเรียนจะได้กินข้าวไข่เจียวอร่อยอร่อย
เนาะ จริงๆบ้านเราเนี่ยอาหารแบบ สมบูรณ์มาก อาหารบ้านเราสมบูรณ์มาก
กินเยอะไม่ได้เพราะว่ายังมีอีกตั้งหลายเมนูเนาะ
<laughs>
แล้วน่ากินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวกินอีกคำหนึ่ง หิวตื่นเช้า
หิวโถ
รายการนี้ทำให้เราต้องตื่นเช้านะคะเพราะนัดเช้าค่ะ
<laughs> จริง ค่ะ <laughs> ปกติพี่ติ๊กตื่นกี่โมง
10 โมงค่ะ
โอ้ ตื่นเช้ากว่าพี่เอ๋อีก
เที่ยงคืนยังคุยกับตากล้องอยู่เลย
โอ้
<laughs> โอเค แล้วเขาจะทำยังไงอะคะคือตรงกลางอะมันนุ่มไหมพี่แล้วขอบมันกรอบ
ค่ะ ถามพี่ไม่ได้ค่ะเพราะพี่ไม่ได้ทำ
เมื่อกี้เห็นแล้วตอนเขาจะเอาลงนะเขาลงประอย่างนี้เลย
<laughs> อ๋อเหรอ
เขามีเทคนิคของเขาเดี๋ยวต้องกลับไปทำนะคะ
จริงๆแล้วอาหารอ่ะอาหารไทยสำคัญมากๆอุณหภูมิก็สำคัญภาชนะก็สำคัญ
อืม
เทคนิคการกลับด้านหรือเวลาที่ใช้ในการทำก็สำคัญหมดเลย
อ่ะกินไข่เจียวต้องมีไอ้นี่ค่ะ
อ่ะถูก
ซอสพริกนะคะนี่
พี่เอกก็ชอบมากเลยอ่ะ
ตึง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 เอาเหมือนแต่งหน้าเค้กนิดนึง
ฮ่า อ่าฮะ
นี่ เห็นไหมมันต้องมีซอสพริกนิดนึงนะคะคนไทยต้องกินข้าวไข่เจียวกับซอสพริก
คนไทยติดน้ำจิ้ม บางทีอาหารกลมกล่อมแล้วนะคะก็ยังขอน้ำปลาพริก
เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปดีกว่านะคะว่าเป็นอะไร
อันนี้ค่ะเมนู signature ของเรา quesadilla ผักโขม
ค่ะ
ที่พี่เอ๋บอกว่า คนที่ชอบทานผักโขมอบชีสเจอ quesadilla เข้าไปคือติดเมนูนี้หมดเลย อันนี้ต้องทานร้อนๆค่ะ
เอาจริงๆอะหนูไม่ใช้ช้อนส้อมหรอกหนูว่า
อ่ะได้
คืออย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันต้องหยิบ
จริงๆลูกค้าทุกคนก็ใช้วิธีหยิบทานเหมือนพิซซ่าอะไรเงี้ยค่ะแต่เอาไว้ก่อน
อ่า อันนี้ ขอเดี๋ยวค่อยเจอกันนะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ลองดูก่อน
อ่ะ เมื่อกี้เห็นเขาจะทำข้างในนะคะมีเหมือนใส่ชีสอะไรข้างในใช่ไหมคะต้องกินร้อนๆนะคะ
ใช่ค่ะ กินร้อนจะอร่อยมากอันนี้
นี่
ลูกค้าบางคนชอบมากถึงขั้นซื้อกลับไปแล้วก็ไปอุ่น
ไปเขาเตาอบเนาะ
ทานเอง ไม่ค่ะ เขาเรียกอะไรเซียมันด้วยเทฟลอน
อือหือ
นี่ไง
อืม เหมือนนั่งอยู่ร้านแบบอิตาเลียนอะ
<laughs> อร่อยมากจริงๆค่ะตัวนี้เป็น signature ของที่ร้าน
คะ ใช่ไหมคะ นี่เรามาถูกร้านหรือเปล่า
อันนี้มันโยกมาจาก Vintage House เพราะว่าลูกค้า Vintage House ตามมาทานข้าวที่นี่ แล้ว ถามหาตอถามหาไอ้ตัวเนี้ยค่ะ เคสดิล่าผักโขมกับ ปีกไก่ลมควัน
อันเนี้ยคือหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยหนูรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในร้านอาหารอิตาเลียน
แป้งตอร์ติญ่านี่พี่เอ๋ทำเองนะคะ
จริงเหรอคะพี่นวดเองเลยเหรอ
ค่ะทำเองค่ะ
สุขภาพพี่ยังดีอยู่ไหมคะ
ดีมาก
<laughs> ดูแบบว่าทำเองทุกอย่างเลยอ่ะ
คือลูกๆบุญธรรมที่ร้านจะบอกว่าแม่แป้งตอร์ติญ่าใกล้หมดปุ๊บเราก็จะทำแล้วก็ส่งมาให้เขา
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นเมนูที่ขายดีมากๆอีกเมนูหนึ่ง
อืม
ตอนแรกก็จะไม่เอามาเพราะว่า แต่ทีนี้พอลูกค้าที่เป็นลูกค้า Vintage House ตามมาทานอ่ะ
อือฮึ
เขาไม่ยอมเขาบอกว่าพี่เอ๋ต้องเอาเคสดิล่าผักโขมกลับมากับปีกไก่ลมควันก็ได้ได้
ข้างในเป็นชีสนะคะ
ค่ะ อร่อยเนาะ
อืมชีสยืด อืม
<laughs>
ชีสมันอยู่ตรงนี้
นี่ เนี่ยโอ้โหดูควัน
อ่ะนี่ชีสยืด ยืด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 เลย
อร่อยเลิศ
คืออย่าว่ากันนะคะเพราะว่ามันหิวค่ะ
<laughs> ส่วนอันนี้แท้แด
แน่
เมนูเด็ดสุด
หนังไก่กรอบต้องกินตอนนี้
กะเพรานรก หนังไก่กรอบอันนี้รสมาเป็นเผ็ดกลาง
บอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนกะเพราผสมผัดฉ่าผสมอะไรไม่รู้คือมันแบบว่าหอม
นัวด้วยโอ้นี่ค่ะ
อืมหอม อ่ะ
ซุป ไก่มันฝรั่ง เนี่ย
ไก่มันฝรั่ง อ่า มันดูเป็นฝรั่งนะ มันดูเป็นฝรั่ง
<laughs> มันซุปไก่มันฝรั่ง
ค่ะ
ต้องชิมต้องชิม
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
ถูก คือลูกค้าพี่เอ๋อะคือร้านเนี้ยโอมากาไก่เนี่ยตั้งอยู่ในโรงพยาบาล นวเวช
ค่ะ
แต่ลูกค้ามาของพี่เอ๋เนี่ยไม่ได้มาหาหมอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะมากที่ตามมาจาก Vintage House อะไรเงี้ยค่ะ
น่าจะไปอยู่ใกล้ๆบ้านหนูหน่อยนะคะ <laughs> หนูจะได้มากินข้าวไข่เจียว
<laughs>
อ่าเอามาชิมน้ำซุปกันนะคะ อืม
ชื่นใจเนาะ
มันหวานพี่มันหวาน กินเผ็ดๆมานะ มาเจอตัวนี้ สบายเลย
สบายเลย
สบาย
ช่วยได้เยอะมาก
เวลาเป็นหวัดไม่สบายนะ กินอันนี้แล้วแบบ มันชื่นใจ อันนี้แบบเหมือนเคี่ยวนานใช่ไหมคะเพราะว่าแบบมันข้นไง
ใช่ค่ะ เคี่ยวนานค่ะ
มันเคี่ยวนานมันข้นมันหอมสดชื่นนะคะ
คือ อย่างที่บอกค่ะ อาหารเราพิถีพิถันมากกับทุกอย่าง เพราะเราบอกแล้วว่าคือ เราทานยังไงลูกค้าเหมือนเพื่อนเราอะ ลูกค้าคือเพื่อนเราก็ต้องได้ทานแบบเดียวกัน
อือหือ ดีทุกอันค่ะดีทุกอันเดี๋ยวเรามารอของเด็ดนะคะที่อันดับหนึ่งนะคะ
ปีกไก่รมควัน นี่ค่ะ
เย้
ต้องทานร้อนๆเช่นกัน
โอ้โหมันดูดีมากเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นปีกไก่รมควันนะคะที่ต้องใช้อะไรคะใช้ไม้รมควันถึง
ไม้รมควันคือเวลาเราเลือกไม้อะค่ะ พี่เอ๋จะเลือกเอง คือ เราถามว่าบางคนบอกว่าทำไมพี่เอ๋ต้องไปสั่งไม้จากอเมริกา เพราะว่าเราต้องเลือกไม้ที่เขามาจากฟาร์มที่เป็นออร์แกนิก
อืม
บ้านเรามีนะคะไม้ลมควันแต่เป็นไม้ลำไย พอเป็นไม้ลำไยเนี่ยพี่เอ๋ก็เท่าที่คนรู้จักอะนะคนปลูกลำไยก็ใช้ปุ๋ยกันแบบเคมีอะค่ะ
อืม
เราก็บอกว่าโอ้ถ้าเราเอาแบบนี้นะ พวกเราก็จะต้องกินเคมีเข้าไปด้วย
อืม
นั้น เราก็ต้องเลือกไม้ที่ จากฟาร์มที่เป็นออร์แกนิกจริงๆ ก็เลยสั่งมาจากอเมริกา
มันหอมมากเลยอ่ะ
หอมไหม มันหอมมาก <laughs>
มันหอมมากเลยทุกคนหอมมาก
อันนี้ทำสนองนี้ตัวเอง เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบกินอาหารลมควัน หายากนักก็ทำเองซะเลย
กินแล้วนะมันหอมอ่ะ
<laughs> กินร้อนๆจะอร่อยมาก เป็นไงคะ
อืม ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยมันอร่อย
ไม่ต้องค่ะ มันอร่อยอยู่แล้ว
ชอบกินหนัง
อ้ายเหมือนพี่เลย
อืม หนังแบบ หนังมันกรอบอร่อยแล้วมันหอมอ่ะ
<laughs> เหมือนพี่เลยชอบกินหนัง
แล้วก็นะ ไม้สามชนิดนี้บอกได้ไหมคือไม้อะไรบ้าง
ไม้ hickory ไม้เชอร์รี่ แล้วก็ไม้แอปเปิล
hickory เนี่ยไม่รู้จักเชอร์รี่แอปเปิลยังรู้จักแต่ hickory คืออะไร
Hickory เนี่ย คนที่ทำอาหารลมควันค่ะ เป็น base เลย
อือหือ
เป็น base เลยค่ะ ใช้ hickory ทั้งนั้น มันหอม
อร่อยมากเลยอะ
มันจะเป็นกลิ่นลมควันที่เราคุ้นเคยคือ hickory ส่วนแอปเปิลกับเชอร์รี่เนี่ยมันจะให้ความแบบละมุนขึ้นมาอีก
อือหือ
มันจะให้ความละมุนเราขึ้นมาอีก
อันนี้นะคะเหมาะที่จะไปแบบว่า แคมปิ้ง
ใช่ ง่ายๆ คือ อันนี้เป็นอาหาร pre-cook ก็คือพี่เอ๋ลมควันมาแล้ว มันสุกแล้วในระดับหนึ่งทีนี้มันจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
อือหือ
บางคนทานแล้วชอบมาก เขาก็จะซื้อกลับโดยการที่ไปเป็นแพ็กเกจของเขาเลยนะคะแล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เป็น
อือหือ
vacuum มาอย่างดี กลับถึงบ้านถ้าคนชอบแบบนี้ก็คือเอาไปทอด แป๊บเดียว
อืม
แต่ถ้าคนไม่ชอบทอดไม่ชอบน้ำมันก็เข้าเตาอบลมร้อนอะไรหม้ออบลมร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ feeling มันจะไม่เหมือนกันนะ อร่อยเหมือนกันแต่ feeling ของทอดมันหนังไก่มันจะแบบโอ้ย
มันก็จะ เกรียมกว่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวฉีกให้ดูไหม
ใช่ อ่า
เนี่ยนะคะ เอาหนังอวบๆอันนี้แหละอันหนังอวบๆหน่อย
นี่อันนี้ก็ได้
นี่ จะมีควันไหม
ไม่มีหรอกมั้ง นี่มีนิดหน่อย <laughs> ข้างในยังจุยซี่อยู่เลยเห็นไหม
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วพี่เอ๋ทำอาหารเนี่ยจะเป็นอาหารที่เราชอบ
อือฮึ
พี่เป็นคนไม่กินอะไรที่แห้งฝืดคอ
อือฮึ
เช่น ไข่ต้มก็จะไม่กินไข่แดง แต่ถ้าเป็นไข่ยางมะตูมพี่เอ๋กินไข่ดาวที่แบบไข่แดงยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อันนั้นก็กินแต่ถ้าเป็นแบบ อกไก่ที่มันแห้งๆพี่เอ๋ไม่กินไม่ชอบ <laughs> มันติดคอมันฝืดฉะนั้นทุกอย่างของพี่เอ๋เนี่ยจะไม่มีอะไรที่มันแห้งไปเลยมันจะแบบมีความจุยซี่อยู่ข้างในตลอด
ใช่ค่ะใช่ อืม อือฮึ โอเควันนี้นะคะเรามาอิ่มอร่อยนะคะที่ร้านโอมากาไก่นะคะโหยหลายเมนูหลากหลายมากนะคะเด็ดเด็ดทุกอย่างเลยนะคะก็จริงๆร้านนี้นะก็เป็นอีกร้านหนึ่งของร้าน
ค่ะ
ที่บ้านพี่นะคะถ้าเกิดว่า
Vintage House ค่ะเป็น Omakakai by Vintage House
ใช่ค่ะร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบนั่งสบายๆนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลนวเวชนะคะใคร
ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะก็แวะมาทานอาหารอร่อยๆได้
จริงๆแล้วเนี่ย เข้าไปสั่ง เป็นแบบออนไลน์ก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ย
อ้าวจริงเหรอคะ
เขาจะใช้วิธีถ้าไม่สั่งผ่าน พวกไรเดอร์อะไรเงี้ยค่ะไม่สั่งผ่านแอปพลิเคชันเขาก็จะเข้ามาในเมนูของเราแล้วก็สั่งไว้เลยพอสั่งไว้เสร็จเขาก็จะให้เราเรียก
อืม
Lalamove อะไรเงี้ยค่ะไปส่งให้เขาถึงบ้าน
ก็ไปส่งได้นะคะ
คือมีช่องทางเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันที่มันเป็นออนไลน์อาหารหรือสั่งแล้วก็ ส่งให้ Messenger ไปส่งอะไรอย่างนี้ก็ได้
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอมากเลยนะคะที่โอ้โห
ยินดีค่ะ
ทำอาหารให้ทานเยอะแยะมากมายนะก็
ยินดีมากค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเจอพี่เอวันนี้นะคะนอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วนะคะการแสดงก็ติดตามพี่เอนะคะเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็อาหารก็ยอดเยี่ยมเช่นกันวันนี้ประทับใจมากนะคะเพราะว่าเป็นอาหารที่แบบว่าไม่คิดว่าแบบพี่จะทำอาหารอร่อยขนาดนี้สูตรอาหารจะอร่อยขนาดนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะใครที่คิดถึงพี่เอนะคะก็มาเจอกันที่ร้านได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ร้านค่ะ มาเจอกันที่ Omakakai ที่นวเวศได้
โอเคนะคะ
หรือใครอยากชิมอย่างที่คุณติ๊กได้ทานไปทั้งหมด
แล้ว
สั่งได้ค่ะ ออนไลน์ก็สั่งได้ผ่าน Grab เอ้ยผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่แล้ว
หรือไม่ผ่านก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะใครอยาก
ใช่ค่ะ
ทานอะไรที่แบบ
ราคา น่าคบ
คือ ใช่ค่ะคือมีทั้งฝรั่งทั้งไทยทั้งอะไรที่แบบ
เป็นฟิวชั่น
ใช่ค่ะคือมีครบทุกรสชาติที่อยากทานนะคะใครคิดถึงฝีมือการทำอาหารของพี่เอนะคะก็มาที่นี่ได้นะคะร้าน Omakakai นั่นเองนะคะที่โรงพยาบาลนวเวชนะคะใกล้ๆนี้เองนะคะเดี๋ยว
ยินดีค่ะ ค่ะ นวเวศ
คลิปต่อไปนะคะจะพาไปกินไปชิมอะไรนะคะแนวหน้าพาตะลอนจะพาทุกคนไปชิมของอร่อยๆร้านลับๆที่แบบว่าคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณพี่เอมากเลยกับโอมากาไก่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เย่ ยินดีมากค่ะติ๊ก สวัสดีค่ะยินดีค่ะสวัสดีนะคะ